ครับ สวัสดีครับทุกๆท่านครับ เดี๋ยวมาตะลุยโจทย์กันต่อนะครับ ยังอยู่ใน Method of Joint อยู่ <laughs> นะครับอ๋อบางคนบอกว่า Method of Joint ทำมาหลายข้อแล้วนะครับ ก็น่าจะเปลี่ยนเป็นอ่าในส่วนอื่นบ้างนะครับ เอาละเอาละเอาละแต่ผมเช็คแล้วมันเหลืออีกไม่กี่ข้อนะครับ ที่ผมเตรียมมาไหนๆก็ให้ผมปิด job Method of Joint สักเล็กน้อย และค่อยขึ้น Method of Section ก็อย่าลืมนะครับ ถ้าคนไหนดูอยู่ก็ค่อยๆดูไปนะครับ ค่อยๆดูไปนะ เพราะว่าโจทย์ของเราก็เรียนเรียนในห้องทำการบ้านนะครับ วันไหนว่างๆก็มาเปิดนะครับคลิปวิดีโอเรานะครับ ในขณะอาบน้ำก็ได้ไม่มีปัญหานะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง โอเคเนาะห่างหายไปนานนะครับห่างหายไปนานอ่ะขี้โม้สักเล็กน้อย ทุกท่านครับข้อนี้เป็นข้อที่สำคัญที่ผมเอามาให้โชว์ก็คือว่า ถ้าเกิดรูปมันเป็น simple simple อย่างนี้ครับ Method of Joint นี่สบาย แต่ถ้าเกิดมีหลายชิ้นส่วนและอยากรู้แรงภายในแค่บางส่วนนั้น Method of Section จะดีกว่า ทุกท่านครับ ประเด็นข้อนี้ที่ผมอยากให้มาดู ผมก็เช็คว่า ถ้าเกิดรูปที่มันเป็นในลักษณะที่มางองมาแง่งอย่างนี้ฮะการตั้งแกนเนี่ยนะครับการตั้งแกนมี collinear แบบนี้เนี่ยมี collinear แบบนี้อ่ะและก็เป็นแกนที่ค่อนข้างน่าสนใจรูปบิดเบี้ยวอย่างนี้ ข้อนี้ผมอยากนำเสนอการตั้งแกนที่ง่ายทำให้ง่ายต่อการคำนวณนะครับแกน x แกน y เราตั้งตรงไหนก็ได้เนาะนะครับเราตั้งตรงไหนก็ได้อ่าบางคนว่า collinear แกน x แกน y เราจะตั้งนะครับให้แกนหนึ่งให้มันอยู่ขนานกับแกนอย่างเช่นจุด D ตั้งแกน x หรือแกน y พามก็แล้วแต่ให้ขนานกับไอตัวที่เป็น collinear เหตุผลที่เราจะนำเสนอการตั้งแกนใดแกนหนึ่งให้อยู่ในแนวชิ้นงานหรืออยู่ในแนวของ member นั้น เพื่อไม่เพื่อให้ง่ายต่อการคำนวณ เพราะถ้าเกิดแรงที่มันอยู่ในแนวแกนเราไม่ต้องแตกแรงนั่นเองนะครับเราไม่ต้องแตกแรงนั่นเองแม่ทรงผมเนี่ยนะครับเอาละเอาละเอาละจะตกมาทำไมนะครับโอเคครับทุกท่านครับ ดังนั้นผมก็เลยมาตรงนี้ครับมาตรงนี้เป็นข้อที่สิบหกเสียบุคลิกเนี่ยนะครับเอาละนะครับเดี๋ยวข้อที่สิบเอ็ดนะครับเดี๋ยวเสร็จตรงนี้เราค่อยไปจัดการกับเขานะครับเพราะฉะนั้นแล้วข้อนี้เป็นข้อง่ายๆนะครับเป็นข้อง่ายๆที่อยากมานำเสนออยากมาโชว์เกี่ยวกับการวาดรูปเกี่ยวกับการตั้งแกน ทุกท่านครับ Method of Joint อย่าลืมนะว่าเรามีอยู่สองสมการแค่นั้นคือ Sigma F sub x กับ Sigma F sub y เพราะมันเป็นสมดุลที่จุดใดๆสมดุลที่จุดใดก็ Sigma F นะครับมีค่าเท่ากับศูนย์ก็มีแค่ Sigma F sub x กับ Sigma F sub y นะครับมีแค่สองตัวนี้ ดังนั้นก็มาเริ่มกันเลยครับเมื่อเรามีแค่สองสมการนี้สิ่งแรกจอยแรกจุดแรกที่เรากำลังจะเริ่มในการพิจารณาก็ต้องเป็นจุดจุดหนึ่งนะครับจอย A เหตุผลเรามีสองสมการสองตัวแปรหาคำตอบได้ดังนั้นผมรู้ว่า P มีค่าเท่ากับห้ากิโลนิวตันตามที่โจทย์บอกมาโจทย์บอกให้ว่า P มีค่าเท่ากับห้ากิโลนิวตัน เหมือนเดิมกับโจทย์ truss ทั่วๆไปนะครับ ถ้าอ่ะอย่างนี้ก็ต้องถามได้แหละว่า แต่ละชิ้นนั้น state ของแต่ละ member เป็น tension หรือ compression อย่างไร เราก็ไปเริ่มกันที่จุด A ครับ เริ่มกันที่จุด A เริ่มกันที่จุด A เนื่องจากจุด A ที่เราเห็นนี้ joint A ที่เราเห็นนี้ มีตัวไม่รู้ค่าอยู่ สอง ตัวครับ และตัว P รู้ค่า สอง สมการ สอง ตัวแปรหาคำตอบได้ ประเด็นที่ผมอยากให้เห็นประเด็นที่ผมอยากให้ดูสำหรับข้อนี้ก็คือ ผมพยายามตั้งแกนให้มันง่ายครับ พยายามตั้งแกนให้มันง่าย เพราะป้องกันครับ ป้องกันลักษณะที่เป็นการแตกแรงที่มันยุ่งยาก ผมเลยตั้งแกนในลักษณะนี้ครับสองตัวนี้ตั้งฉากกันนะครับสองตัวนี้ตั้งฉากกันเนาะแกนนี้กับแกนนี้ตั้งฉากกัน เห็นไหมครับว่าผมพยายามตั้งแกนในลักษณะนี้ให้ตัวนี้เป็นตัว x prime แล้วกันฮะไอ้ตัวนี้เป็นตัว y prime ผมพยายามตั้งแกนไอ้ตัว x prime นี้อยู่ในแนว member เอ บี ฮะเพื่อให้ง่ายต่อการพิจารณาง่ายต่อการคำนวณของไอ้ตัวตัว เอ บี นะครับของตัว เอ บี ทุกท่านครับ แล้วก็ไปเริ่มกันต่อ ผมก็ไปต่อกับว่า เมื่อเราเห็นชิ้นแรงในลักษณะนี้ก็ต้องหามุมแล้วล่ะครับ มุมที่เราต้องการหาก็คือมุมที่ member เอ บี นี้กระทำกันนะครับกับแกน x prime อีกมุมหนึ่งก็คือมุม P ครับที่กระทำกับแกน y prime จะได้ใช้ในการคำนวณ เอาล่ะครับ ไปกันต่อครับ ไปกันต่อ เราก็ไปกันดูว่า เออ มุมนี้มันมีคืออะไรนะครับ มุมนี้คืออะไร เซตามุมนี้คืออะไร เราจะสังเกตแล้วว่า ไอตัวเซตามุมนี้มันเกิดจากตัวไหนนะครับ เกิดจากตัวไหน อ่ะ ผมเอาตัวนี้หน่อยแล้วกัน เอาเซตามุมนี้แล้วกันนะครับ จะได้ง่ายต่อการคำนวณ มุม P เนาะ เซตามุมนี้เกิดจากอะไรครับ เมื่อเราพิจารณาดูสามเหลี่ยมรูปนี้ครับ สามเหลี่ยมรูปนี้ จากนี่ถึงนี่โจทย์บอกมาคือ สอง จากนี่โจทย์คือ หนึ่งจุดห้า ดังนั้นมุมที่ P กระทำกับตัว x prime ครับ P กระทำกับตัว x prime เลยออกมาเป็นครับ ออกมาเป็น ขออนุญาตซูมแล้วกันนะครับ จะได้เขียนกันง่ายๆเลย เลยออกมาเป็นครับมุมนี้ เลยออกมาเป็น arc tan ครับ arc tan เท่ากับเท่าไหร่ arc tan ของ สอง ส่วน หนึ่งจุดห้า ชิดฉากข้ามฉากและก็ข้ามชิด สามเหลี่ยมรูปนี้ด้านนี้ หนึ่งจุดห้า ด้านนี้ สอง ข้ามชิด สอง ส่วน หนึ่งจุดห้า ต้องการหามุมเลยกลายเป็น arc tan มุมออกมาครับประมาณสัก ห้าสิบสาม จุดครับ ห้าสิบสามจุดหนึ่งสาม องศา ถ้ามหาวิทยาลัยไหนนะครับกำหนดให้เป็นนะครับ ห้าสิบสาม ก็สุดแล้วแต่ แต่เรามีเครื่องคิดเลขครับ มันก็เลยไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะครับ ไม่ค่อยยากเท่าไหร่ ตัวต่อมาที่ผมอยากรู้ก็คือตัวนี้ครับ ไอ้ตัวนี้อ้าวเขียนตัวนี้อีกเส้นหนึ่ง ตัวนี้อยู่ในแกนแล้วครับ ตัวนี้อยู่ในแกนแล้ว ไม่รู้เป็น tension หรือ compression เราก็บอกว่าขอให้อนุญาตเป็นตัวที่เป็น tension ไว้ก่อน ตัวนี้เป็น F ครับ และเป็น F A B F A B อีกตัวหนึ่งครับ ไม่รู้ว่าเป็น tension หรือ compression ผมก็ขอให้เขามีลักษณะที่เป็นนะครับตัว tension ไว้ก่อน นั่นคือ F นะครับ เอ ดี ปัญหาที่สำคัญก็คือมุมนี้มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ผมบอกว่าผมขี้เกียจหามุมทั้งสองมุม ผมรู้แล้วว่ามุมนี้กับนะครับ มุมนี้กับมุมนี้นั้นมีค่าเท่ากันนะครับ มุม ดี เอ ซี มุมนะครับ บี เอ ซี นี่มีค่าเท่ากัน เนื่องจาก geometry ความสมมาตร ดังนั้นผมจะหาแค่มุมหนึ่งจากสามเหลี่ยมนะครับ คุณสมบัติของสามเหลี่ยม เหมือนเดิมละครับ ถ้าเราเจอคุณสมบัติของสามเหลี่ยมอย่างนี้ ผมก็ขออนุญาตไปดูมุมนี้แล้วกันนะครับ มุมนี้ ไปดูมุมนี้ ไปดูมุมนี้มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ด้านนี้มีค่าเท่ากับสองนะครับ ด้านนี้มีค่าเท่ากับสอง ด้านนี้คือ หนึ่งจุดห้า ชิดฉากข้ามฉากและก็ข้ามชิดนะครับ มุมเลยกลายเป็น arctan ครับ arctan เท่ากับเท่าไหร่ครับ arctan เป็น หนึ่งจุดห้า ส่วนสองครับ แต่บังเอิญว่ามุมที่เราต้องการนั้นมันคือสองเท่า เลยกลายเอาเป็นสองคูณครับ เมื่อเป็นสองคูณแล้ว สองคูณแล้วขออนุญาตลบ y prime แล้วค่อยเขียนใหม่นะ ก็เลยมีค่าเท่ากับครับ เจ็ดสิบสามจุดเจ็ดสี่ องศาครับ เจ็ดสิบสามจุดเจ็ดสี่ องศา เมื่อรู้อย่างนี้แล้วผมก็ขออนุญาตเอานำเรียนเชิญนะครับ เรียนเชิญ ไอ้ตัว joint A นี้ลงไปพิจารณาด้านล่างนะครับ ลงไปพิจารณาด้านล่าง โอเคนะครับ ทุกท่านครับ อาจจะดูผมพยายามเขียนและก็ลากลงมานะครับ ลากลงมา จะได้เห็นว่าไอ้แกนที่เราตั้งเนี่ย แกนที่เราตั้งไอ้ตัว x prime y prime นี้นะครับ เราตั้งให้มันอยู่ในแนวของ member ชิ้นไหนนะครับ โอ้ ลูบหัวบ่อยหน่อยนะครับ มันผมแทงตานะครับ เดี๋ยวเสร็จข้อนี้นะครับ จะไม่เสียบุคลิกอย่างนี้แล้ว เดี๋ยวจะไปเอาอะไรใส่มันให้มันอยู่ทรงสักเล็กน้อยนะครับ ขออภัย ขออภัย โอเคครับ ผมบอกว่าผมไปดูที่จุด A กันก่อนและกัน ไปดูที่ joint A กันก่อนและกัน มันก็ง่าย มันมีอยู่สองสมการ sigma F sub x กับ sigma F sub y เราบอกว่าไอ้ตัวนี้เป็นแรง P นะ มีค่าเท่ากับ ห้า กิโลนิวตันตามที่โจทย์บอกมา ผมก็เลยขออนุญาตไป sigma F sub y แล้วกัน แต่ y ตรงนี้ไม่ใช่ y ธรรมดาครับ เราให้เป็น y prime เพราะถ้าเป็น x y ธรรมดาแกนมันตั้งตรงนะครับ แกนมันตั้งตรง โอ้วันนี้โมเยอะนะครับ เสียเวลาแล้ว โอเค ผมเลยว่า sigma F sub y มีค่าเท่ากับศูนย์มีตัวไหนบ้างที่อยู่ในแนวแกน y แตกแรงออกมาให้อยู่ในแนว y prime ครับ แตก เอฟ เอ ดี ตัวนี้แตกเข้าไปในแนวแกน y ก็กลายเป็นครับชี้ขึ้นคือ เอฟ เอ ดี ฮะ เอฟ เอ ดี ไซน์เท่าไหร่ก็คือไซน์ครับ เจ็ดสิบสามจุดเจ็ดสี่ องศาครับ แตกลงมาลงครับ ลงตรงนี้ครับ มุมนี้มีค่าเท่ากับ ห้าสิบสามจุดหนึ่งสาม แตกลงมาในแกน y prime เลยกลายเป็นลบ ห้า กิโลนิวตันครับ แต่กลายเป็น ห้า กิโลนิวตันไซน์ครับ ห้าสิบสามจุดหนึ่งสาม มีค่าเท่ากันกับศูนย์นะ ทุกท่านครับ ออกมา เอฟ เอ ดี ของเราเรากำหนดให้เป็น tension ก่อนเนาะ อันนี้น่าจะคล่องแล้ว เอฟ เอ ดี ออกมาถ้าออกมาเป็นบวกแสดงว่าการกำหนดใน Free Body Diagram นั้นถูกต้องแล้ว ไอ้แรง เอฟ เอ ดี ออกมาเป็น tension สี่จุดนะครับหนึ่งหกเจ็ด กิโลนิวตัน หน่วยเช็คดูให้ดี ตัวนี้ออกมาเป็น tension นะครับ หน่วยเช็คดูให้ดีนะครับว่าแรงของเรานั้นเป็นแรงที่มีค่าเท่ากันกับเท่าไหร่นะครับ เป็นแรงที่มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ โอเคครับ โอเค ทุกท่านครับ ดังนั้นผมขออนุญาตไปดูตัวถัดมาครับ ตัวถัดมาผมขออนุญาตเป็น sigma F sub x prime ครับ มีค่าเท่ากันกับศูนย์ ถ้าเกิดความสมดุลตัวนี้ก็ต้องมีค่าเท่ากันกับศูนย์ sigma F sub x prime มีตัวไหนบ้างครับ มีตัวไหนบ้าง ไอ้ตัวแรกเห็นไหมฮะ ถ้าเราตั้งตั้งแกนให้อยู่ในแนวแรงนะครับ ไม่ใช่ทุกข้อที่ตั้งแกนให้อยู่ในแนวแรงแล้วมันจะง่ายนะครับ ข้อนี้รูปแบบเราต้องการลดรูปเราก็เลยนะครับ แล้วก็มุมสองมุมนี้หาง่าย เราก็เลยเอามาตั้งเพื่อไม่อยากนะครับ แตกแรง เอฟ เอ บี ตัว เอฟ เอ บี นะครับ เอฟ เอ บี ก็ออกมาเป็นบวกนะครับ ออกมาเป็นบวกเห็นไหมฮะ แล้วก็ไปบวกครับ <coughs> ออกไปครับ ไปบวกกับ เอฟ เอ ดี แตกลงมาครับ เข้าแกน x prime ใกล้มุมใช้คอส สี่จุดหนึ่งหกเจ็ด เพิ่งหามาได้ คอสของมุมเท่าไหร่ก็คอส เจ็ดสิบสามจุดเจ็ดสี่ องศา อีกตัวหนึ่งครับ อีกตัวหนึ่งที่เพิ่งได้มา ก็คือตัว P P แตกเข้าไปก็กลายเป็น ห้า คอส ห้าสิบสามจุดหนึ่งสาม เลยกลายเป็นบวก ห้า คอส ครับ ห้าสิบสามจุดหนึ่งสาม องศา มีค่าเท่ากันกับ ศูนย์ จากสมการเห็นได้ชัดแล้วว่า ไอ้ตัว เอฟ เอ บี นั่นออกมาเป็นลบ แต่การที่ออกมาเป็นลบจากสมการมันบอกบอกว่า ไอ้ค่า เอฟ เอ บี ตัวนี้มีค่าเท่ากับ สี่จุดหนึ่งหกเจ็ด นะครับ สี่จุดหนึ่งหกเจ็ด กิโลนิวตัน แต่เขาเป็น compression นะครับ เพราะว่าสมการใน Free Body Diagram ของเรากำหนดให้เขาเป็น tension คือดึงออกก่อน ถ้าออกมาเป็นลบแสดงว่าเขาเป็น compression ดังนั้นเมื่อได้อย่างนี้แล้วเพื่อให้ความง่ายต่อการพิจารณา เราก็พยายามครับไปเปลี่ยนตัวนี้ว่าเออเขาเป็น compression นะ เป็นแรงกดจะได้ง่ายต่อการพิจารณาข้อต่อไป ทุกท่านครับ ขออนุญาตเลื่อนขึ้นนะครับ คนไหนยังไม่ทันนะครับ ลองดูก่อนนะ ลองดูก่อน ไม่ต้องเป็นห่วงครับอ่าไม่ต้องซีเรียส นะครับ ไม่ใช่ไม่ต้องเป็นห่วง กดหยุด stop นะครับ กดหยุด stop เพราะว่าอ่ามันมันกดหยุด stop ได้นะครับสำหรับในอ่า YouTube เนาะที่เราลงคลิป โอเคครับ ชิ้น เอ ดี รู้แล้ว ชิ้น เอ บี รู้แล้ว ต่อไปครับ ต่อไป สอง สมการ สอง ตัวแปร ถ้าเราไปคิดที่จุด D เราเห็นมีอยู่ สาม ชิ้นที่ยังไม่ทราบค่า อย่างนี้ไม่ควรเอามาคิดเป็นสมการในข้อถัดไป แต่จอยที่น่านำมาคิดก็คือเป็นจอย B B เป็นจอย B เป็นจอย B ที่เราควรนำมาคิด เราก็เลยบอกว่าเราขอตั้งแกนแบบเดิมได้ไหมล่ะ ทำไมมันสะดวกมันง่ายอย่างนี้ เราก็เลยขออนุญาตไปตั้งแกนให้ชิ้นหนึ่ง ชิ้นหนึ่ง ชิ้นหนึ่ง อยู่ในแนวแกนพอดี เห็นไหมครับ เราจะเห็นว่าไอ้ตัว บี ดี นี้อยู่ในแนวแกนพอดี ผมขออนุญาตซูมเข้าไปนิดนึงนะลายอาจจะไม่ไม่ลายตานะครับ เรารู้แล้วครับว่า เรารู้แล้วมีตัวชิ้นไหนบ้าง ผมบอกว่าไอ้ตัวชิ้นนี้ไม่รู้ขอเป็น tension ไว้ก่อนได้ไหม เป็น F ใน member ครับ ใน member บี ดี นะครับ เป็น tension ไว้ก่อนเหมือนเดิมแหละครับ อีกตัวหนึ่งครับ อีกตัวหนึ่งที่เรายังไม่ทราบค่าคือตัวนี้ครับ ผมขออนุญาตเป็น F นะครับ บี ซี ฮะ แต่อีกชิ้นหนึ่งที่เราทราบมาแล้วก่อนหน้านี้คือชิ้นนี้ครับ ติ๊กไว้เรียบร้อยครับ ติ๊กไว้เรียบร้อย เจษฎาพรไว้เรียบร้อยนะครับ ติ๊กนะครับ โอเคครับ โอเค เราบอกว่าตัวนี้เป็นแรงกด compression แรงกด compression กดออกมาเท่าไหร่คะกดออกมามีค่าเท่ากับ สี่จุดหนึ่งหกเจ็ด สี่จุดหนึ่งหกเจ็ด อย่าลืมนะเป็นกิโลนิวตัน ประเด็นที่สำคัญที่ผมอยากให้ชี้ให้เห็นก็คือว่า ถ้าเกิดเรารู้อย่างนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว ประเด็นอีกตัวหนึ่งก็คือมุมค่ะมุม แต่เราบอกว่ามุมเนี่ยมันเชยแล้ว เราเลยขออนุญาตใช้เป็นสามเหลี่ยมแทนแรง สามเหลี่ยมสองตัวนี้มันคล้ายๆกันนี่นี่ หนึ่งจุดห้า นี่สอง ดังนั้นผมขออนุญาตเบิ้ล หนึ่งจุดห้า ก็กลายเป็นสาม กลายเป็นสี่ สามเหลี่ยมตัวนี้คุ้นไหมฮะ สาม สี่ ด้านยาวห้า อัตราส่วนมันผมคูณสองเบิ้ลเข้าไปนะครับ เพราะสามเหลี่ยมแทนสามเหลี่ยมตัวนี้เราพยายามให้มันเป็นอัตราส่วน สาม สี่ ห้า ทันเนาะ ตัวนี้ทันนะครับ โอเคครับ ไปอีกตัวหนึ่งครับ อีกตัวหนึ่งตัวนี้ก็เป็นสามเหลี่ยมเหมือนกันครับ เราก็สังเกตว่าด้านนี้คือ หนึ่งจุดห้า ด้านนี้คือสองครับ แต่เราต้องการทำให้เป็นอัตราส่วนไม่มีทศนิยม คือเบิ้ลสองเข้าไปทั้งสองตัว ตัวนี้ก็เลยกลายเป็นสาม ชิ้นนี้สี่ ตัวนี้ห้า Free Body Diagram ของผมก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว เรารู้ทั้งหมดทั้งมวลแล้วนะครับ ผมขอใช้ pattern เดิมก็คือเอาทุกตัวนี้เป็น tension ไว้ก่อนนะครับ และก็ซูมเอา ซูมเอาเสร็จก็ลากเข้าลากเข้ามาตบลงมาด้านล่าง นี่ก็เป็น กัวที่เป็น joint B นะครับ ขออนุญาตซูมอย่างช้าๆครับ เพื่อไปพิจารณาสมการของเรา sigma f sub x กับ sigma f sub y เราอยู่กันที่ joint B อยู่กันที่ joint B คนไหนพอทำได้นะครับ ก็จัดก่อนเลยนะ แล้วก็เช็คคำตอบ ไม่ไม่ต้องรอนะครับ ไม่ต้องรออ่าถ้าช้าเกินไปกดคูณสองเอาเนาะนะครับ เพราะว่าถ้าพูดเร็วกว่านี้กดคูณสองมันมันฟังไม่รู้เรื่องนะครับ มันฟังไม่รู้เรื่อง โอเคล่ะ ผมขออนุญาตไปดูหน่อยแล้วกัน ก็มีอยู่ สอง ตัวก็ sigma f sub x นะครับ มีค่าเท่ากันกับ ศูนย์ นี่เป็น x นี่เป็นแกน y sigma f sub x มีค่าเท่ากันกับ ศูนย์ เหตุผลที่เริ่มจากแกน x ก่อนก็นี่แหละครับ แตกแรงลงมามีตัวหนึ่งที่เราทราบค่า และอยู่ในแนวแกน x ก็มีแค่ เอฟ บี ซี ที่เราไม่ทราบค่า การแตกแรงที่เป็นรูปสามเหลี่ยมจำได้ไหม อยากรู้แรงที่ขนานกับตัวไหนก็ตัวนั้นมาคูณ หารด้วยด้านยาว ดังนั้นตัวนี้ลากออกมาแตกแรงออกมาเป็นบวก ในกลายเป็นนะครับ สี่จุดหนึ่งหกเจ็ด ครับ และก็คูณอยู่กับนะครับ สี่ส่วนห้า อย่าลืมนะนะครับ อย่าลืมนะ อีกตัวหนึ่งครับ ตัวนี้ก็เป็นเรากำหนดให้เป็น tension ก่อน และกลายเป็นบวก เอฟ บี ซี อยากรู้แกน x เท่าไหร่ก็คูณ สี่ นะครับ หารด้วยด้านยาวสามเหลี่ยมก็คือ สี่ส่วนห้า มีค่าเท่ากันกับ ศูนย์ ที่สำคัญมันทำให้เราเห็นแล้วล่ะครับว่าไอการดูในสมการก็รู้ว่า เอฟ บี ซี นี้ออกมาเป็นลบ การออกมาเป็นลบแสดงว่าเขาเป็น compression compression เท่ากับเท่าไหร่ก็ สี่จุดหนึ่งหกเจ็ด นะ ตัวเลขเขาเท่ากันเลยนะ สี่จุดหนึ่งหกเจ็ด กิโลนิวตันเป็น compression นะครับ เป็น compression เมื่อเรารู้แล้วว่าไอตัว เอฟ บี ซี นี้เป็น compression ก็นะครับ ก็ไปแก้นะครับ ไปแก้ free body diagram ให้มันถูกต้องซะนะครับ บางคนทำชินแล้วล่ะ รู้แล้วว่าเป็น compression นะครับ จาก sense มีแรงเข้ามาฝั่งหนึ่งนะครับ จากความสามารถก็ต้องมีแรงอีกฝั่งหนึ่งกดเข้าไปนะครับ กดเข้าไปให้มันสมมาตรนะครับ เดี๋ยวทำบ่อยๆนะครับ เราก็จะเริ่มมี sense ทุกท่านครับ เลยไปกันต่อครับ ไปกันต่อที่ sigma f sub y มีค่าเท่ากันกับ ศูนย์ ไอ้ sigma f sub y มีค่าเท่ากันกับ ศูนย์ นี้เกิดอะไรขึ้น พอไป sigma f sub y มีแรงตัวไหนบ้างอยู่แนวแกน y การตั้งแกนให้มี member ชิ้นหนึ่งอยู่ในชิ้นแกนเนี่ยเห็นไหมฮะ มันง่ายอย่างนี้ก็คือเราก็เลยสามารถว่า เอฟ บี ดี นี้ออกมาเป็นบวกนะครับ ออกมาเป็นบวก อยู่ในแนวแกนไม่ต้องแตกแรง สองตัวนี้เป็นนะครับ เป็น compression กดเข้ามาที่ joint B หมดเลย ออกมาเป็นลบครับ ตัวแรกก็ สี่ จุดหนึ่งหกเจ็ด นะครับ เอาฝั่งนี้ก่อนก็ได้นะครับ คูณสามนะครับ คูณสามหารห้า เพราะสามเป็นอัตราส่วนของตัวสามเหลี่ยมที่อยู่ในลักษณะแกน y แล้วก็ไปลบครับ สี่จุดหนึ่งหกเจ็ด ครับ คูณสามหารห้า มีค่าเท่ากันกับศูนย์ ทุกท่านครับ ทุกท่านจะได้ว่าตัว F นะครับ เอฟ บี ดี นี้มีค่าเท่ากันกับ ห้า กิโลนิวตัน การเรารู้ว่าตัวนี้มีค่าเท่ากับ ห้า กิโลนิวตันนั้นนะครับ และออกมาเป็นบวก ก็รู้แล้วว่าไอ้ที่เขียนใน Free Body Diagram นั้นถูกต้องแล้ว ชิ้นนี้เป็น tension โอเคนะครับ โอเคนะ โอเคครับ อ่ะ เดี๋ยวค้างไว้สักหน่อยเผื่อคนไหนจะ stop นะครับ โอเค ผมขออนุญาตไปต่อที่นะครับ ขออนุญาตไปต่อที่จุด joint D นะครับ joint D joint D นั้นมีหลายชิ้นสักเล็กน้อย แต่ก็ไม่ยากนะครับ ไม่ยากเกินมือพวกเราหรอกนะครับ เพราะว่ามันก็ไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้น ตัวนี้นะครับ Method of Joint มันไม่ยากครับ ไม่ยากแต่ว่าถึกนิดนึงนะครับทำหลายหลายชิ้นหลายตัวแล้วก็สมการมีแค่นี้แหละฮะ และก็บอกว่า เฮ้ย ชิ้นนี้เป็น collinear ฮะ ไอชิ้น member ดี อี กับ member A เอ ดี นี่เป็น collinear กัน ดังนั้นผมขออนุญาตตั้งแกนอย่างนี้เลยได้ไหมเล่า ขออนุญาตตั้งแกนอย่างนี้เลยไหมล่ะ ให้ไอตัว x นี้มันอยู่ในลักษณะนะครับ ไอตัวนี้ขออนุญาตให้เป็น x prime ฮะ และตัวนี้เป็น y prime ให้ตัว x นี้อยู่ในชิ้นที่เป็น collinear เพราะขี้เกียจแตกแรงสองแรงนี้ไงล่ะ ไอตัวที่เราทราบค่าแล้วหนึ่งตัวครับ ตัวที่เราทราบค่าแล้วหนึ่งตัวคือตัว เอฟ เอ ดี ไอตัว เอฟ เอ ดี นี้เราทราบค่าแล้วว่าคือ สี่จุดหนึ่งหกเจ็ด นะครับ กิโลนิวตัน แถมเป็น tension เลยดึงออกมา อีกตัวหนึ่งครับที่เราทราบค่าหามาได้เมื่อกี้คือใน member นะครับ D บี ดี member บี ดี เป็น tension นะครับเพิ่งหาออกมาได้ ออกมาแล้วก็กลายเป็นนะครับ ห้า กิโลนิวตัน อีกหนึ่งชิ้นที่ยังอีกสองชิ้นที่ไม่ทราบค่านะครับ ก็หนึ่งชิ้นก็เป็นชิ้นนี้ให้เป็น เอฟ ดี อี นะครับ เป็น tension ไว้ก่อน เป็น tension หรือ compression ยังไม่ทราบ แต่ก็ให้เป็นตัว tension ไว้ก่อนนะครับ อีกชิ้นหนึ่งนะครับก็คือชิ้นนี้นะครับ ชิ้นนี้ก็ขออนุญาตให้เป็นตัวที่ลักษณะเป็น tension ไว้ก่อนคือ เอฟ ดี ซี นะครับ เอฟ ดี ซี มุมนี้คล้ายกันเลยนะครับ มุมนี้คล้ายกันเลยเนาะนะครับ ที่เพิ่งหามาได้ในชิ้นนะครับ ในชิ้นในในในจอยในจอย A ดูนะครับ มุมนี้มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ใส่มุมให้ครบ ไม่ใส่ก็ใส่สามเหลี่ยมนะครับ แล้วแต่นะ แต่เราเพิ่งหามุมตัวนี้มาแล้ว ผมก็เลยขออนุญาต มุมนี้มีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะครับ ก็ตัวนี้ สอง ตัวนี้นะครับ หนึ่งจุดห้า เลยกลายเป็นครับ เลยกลายเป็น ชิดฉากข้ามฉากและก็ข้ามชิดนะครับ ข้ามนะครับ ชิด ตัวนี้ออกมาเลยกลายเป็นครับ ออกมาเลยกลายเป็น เหมือนเมื่อกี้เลยครับ เหมือนเมื่อกี้เลย ไอ้ตัวนี้เป็น tan ลบหนึ่ง สองส่วน หนึ่งจุดห้า มีค่าเท่ากันกับ ห้าสิบสามจุดหนึ่งสาม องศา ส่วนชิ้นนี้ครับ ชิ้น อ่ะ มุมนี้มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ คนนี้ก็บอกว่าชิดฉากข้ามฉากแล้วข้ามชิดข้ามชิดนะครับ ออกมากลายเป็น arc tan ครับ หนึ่งจุดห้า ส่วนสอง นะครับ แต่เป็น สอง เท่าก็ สอง คูณ ดังนั้นมุมนี้เลยมีค่าเท่ากันกับครับ เจ็ดสิบสามจุดเจ็ดสี่ องศา เจ็ดสิบสามจุดเจ็ดสี่ องศาครับ โอเค ผมซูมเอานะครับ คนไหนไม่ทันขอขออนุญาตกดหยุด stop นิดหนึ่งนะครับ มันเวลาค่อนข้างกระชั้นชิดนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วผมขออนุญาตนะครับ ลากเขาเข้ามานะครับ ข้อนี้ผมขออนุญาตเขียน Free Body Diagram ที่รูปแล้วก็ลากลงมานะครับ เพราะว่าอยากโชว์ให้เห็นว่าการตั้งแกนที่มันอยู่ในแนว member นั้น มันทำให้ชีวิตเราง่ายขึ้นขนาดไหน โอเคนะครับ แต่คนไหนไม่ไม่คล่องก็ไม่ต้อง ไม่ต้องทำให้ชีวิตตัวเองลำบากนะครับ อ่าอ่าไม่ต้องทำให้ชีวิตตัวเองลำบาก เอาตัวที่เราคล่อง เอาวิธีที่เราคล่องนะครับ เอาวิธีที่เราคล่อง อ่า มันก็เดี๋ยวมันเร็วเองอะเราทำวิธีไหนคล่องก็ใช้วิธีนั้น โอเคครับ ขออนุญาตไป sigma f sub y แต่ขอให้เป็น y prime นะครับ อ่า ขอให้เป็น y prime มีค่าเท่ากับศูนย์ฮะ มีแค่ สอง สมการ sigma fx กับ sigma fy sigma fx มีอะไรบ้างครับ ก็ขออนุญาตไปดูหน่อยแล้วกัน มีตัวอ่า sigma fy ครับ ขออภัย มีตัวแรง เอฟ ดี ซี กับแรง ห้า กิโลนิวตันเท่านั้น แตกแรงออกมาครับ ตัวนี้ก็ออกมากลายเป็นไซน์ตัวนี้ก็เป็น ห้า ไซน์เหมือนกัน เลยกลายเป็นครับ เลยกลายเป็น ลบครับ เอฟ ดี ซี นะครับ ไซน์ เจ็ดสิบสามจุดเจ็ดสี่ องศา แล้วก็ไปลบกับลบลบ ห้า นะครับ ไซน์ครับ ไซน์ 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 ห้าสิบสามจุดหนึ่งสาม องศา มีค่าเท่ากันกับ ศูนย์ จากสมการก็เห็นได้ชัดแล้วว่า ไอ้ตัว เอฟ ดี ซี นี้ออกมาเป็นลบ การที่ออกมาเป็นลบ ลบเท่าไหร่ ลบ สี่ หนึ่งจุดหกเจ็ด นี้ เขาบอกว่ามันเป็น compression อ่าอย่าลืมกิโลนิวตันนะ กิโลนิวตันเป็นตัวที่เป็น compression อย่าลืมนะครับ เรากำหนดให้เขาเป็น tension แต่ค่าของเขาถ้าออกมาเป็นลบแสดงว่าเขาเป็น compression ก็ไปแก้ให้เขาซะ เพราะว่าเขาเป็น compression ก็ reaction force กดลงไปที่ joint D มีอีกตัวหนึ่งครับที่เราอยากรู้ก็คือ sigma f sub x นะครับ sigma f sub x prime มีค่าเท่ากันกับศูนย์นะครับ ข้อนี้ผมบรรยายนานนิดหนึ่งนะครับ เนื่องจากมีข้อต่อเนื่องนะครับข้อต่อเนื่องหลังจากข้อนี้เป็นรูปเดียวกัน เป็นรูปเดียวกันนะครับ ดังนั้นเราก็จะไม่ต้องมาอธิบายเรื่องการหามุมแล้วก็การตั้งแกนอีก จะได้ไปดูเช็ค concept เรื่องต่อไปนะครับ ก็คือว่าแรง P มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ แรง P มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ถ้าเรา ถ้าชิ้นหนึ่งรับแรง compression ได้ขนาดหนึ่งนะครับ วัสดุนี้รับแรง compression ได้ค่าหนึ่งรับแรง tension ได้ค่าหนึ่งก่อนที่มันจะพังอ่ะตัว P มีค่าเท่ากับกี่กิโลนิวตัน โอเคเนาะไม่โม้มากไม่โม้มากเอาไปทีละข้อ แต่ว่าก็คือเราจะใช้รูปนี้ต่อนะครับ ถ้าคนไหนพอมีเวลาก็ขอเรียนเชิญไปข้อถัดไปด้วยเนาะจะได้เก็บรูปนี้แล้วก็เก็บ concept ทั้งหมดของ Method of Joint นะครับ Method of Joint ทุกท่านครับเราก็เลยขออนุญาตไปดูครับที่ Sigma F sub x เห็นไหมพอเราตั้งแกนให้มันเป็น collinear Sigma F sub x เราเห็นว่าไอตัว เอฟ ดี อี ฮะตั้งขึ้นเป็นบวกลบ สี่จุดหนึ่งหกเจ็ด นะครับ ที่มาทางนี้ที่เป็นลบ โอเคนะครับ หลังจากนั้นมีอยู่สองตัวคือห้าครับห้า cos ห้าสิบสามจุดหนึ่งสาม กลายเป็นลบครับห้า cos ห้าสิบสามจุดหนึ่งสาม องศา อีกตัวหนึ่งครับ แตกแรงออกมาก็เป็นลบเหมือนกัน เลยกลายเป็นเพิ่งหามาได้เมื่อกี้ลบ สี่จุดหนึ่งหกเจ็ด ครับ cos นะครับ เจ็ดสิบสามจุดเจ็ดสี่ องศามีค่าเท่ากันกับศูนย์ ทุกท่านครับ เรามาอยู่ตรงนี้แล้วครับ เรามาอยู่กันข้อสุดข้อนี้แล้ว member ชิ้นสุดท้าย เอฟ ดี อี มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ฮะ เอฟ ดี อี มีค่าเท่ากันกับกับ เอฟ ดี อี นะครับ ถ้าคิดออกมาแล้วครับ เอฟ ดี อี นี้ออกมาเป็นบวกจากสมการแสดงว่าตัวนี้เป็น tension นั้นถูกต้องแล้ว มีค่าเท่ากับ แปดสิบสาม อ่า แปดจุดสามสามสาม กิโลนิวตัน มีค่ามาเป็น tension นะครับ มีค่ามาเป็น tension โอเคเนาะ ตัวนี้ก็รู้แล้วว่าตัวไหนเป็น tension ตัวไหนเป็น compression ครบทั้งหมดทั้งมวลแล้ว ข้อนี้เอามานำเสนอก็คือว่า ถ้าเกิดรูปภาพมันค่อนข้างนะครับ มันค่อนข้างเป็นมะงอกแมงแงก การตั้งแกนปกติที่ตั้งเป็นตั้งฉากสองตัวเป็นอุลตร้าแมนของเรานี้ บางครั้งมันอาจจะทำให้เกิดการนะครับ แตกแรงมากเกินความจำเป็น ดังนั้นถ้ามีชิ้นไหนนะครับ ชิ้นไหนที่เป็น collinear บ้าง ชิ้นไหนที่เราสามารถเอาเป็นแกนนะครับ ตั้งแกนทับกับ member ตัวนั้นได้เลย ก็นะครับทำให้การคำนวณนี้มันง่ายขึ้น ไม่ต้องแตกแรงมากนะครับ เกินความจำเป็น ผมก็เลยเอาข้อนี้มานำเสนอนะครับ เพื่อจะเป็นประโยชน์กับทุกๆท่านเผื่อคนไหนเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วย มีข้อสงสัยตัวไหนนะครับ เม้นใต้คลิป อยากได้โจทย์แบบไหน เม้นใต้คลิปก็ได้ หรือไปทักทายกันที่เพจก็ได้ เพจอาจจะไม่ค่อยนะครับ ไม่ค่อยมีการอัพอะไรเล็กน้อยนะครับ ไม่อัพอะไรมากเท่าไหร่นัก แต่ว่าส่วนใหญ่ทุกท่านก็จะพิมพ์เข้าไปใน inbox เนาะ ตัวไหนมีให้ผมช่วยได้ อยากได้เอกสารตัวไหน อยากได้เฉลยตัวไหนเพิ่มเติม ตัวไหนมองไม่ชัด ตัวไหนสงสัย แล้วก็มีสองช่องทางที่จะติดต่อกันนะครับ โอเคครับ แล้วไปเจอกันข้อที่ สิบสอง ครับ สำหรับข้อนี้ สวัสดีครับ